ค่ะรบกวนแนะนำตัวค่ะ
ครับผมชื่อสุทธิพงษ์ จงกลณีครับเป็นบัณฑิตสาขานิติศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ
ปัจจุบันประกอบอาชีพ
ประกอบปัจจุบันนะครับประกอบอาชีพเป็นนักกายภาพบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะทำไมถึงมาตัดสินใจเรียนกับมสธ
เพราะว่ามสธเป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนและเป็นมหาลัยที่มีคุณภาพนะครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจที่เรียนกับมสธครับ
ค่ะแล้วมีวิธีการเรียนยังไงคะทำให้เราได้เกียรตินิยม
วิธีการเรียนเหรอครับคือผมเรียนเป็นกลุ่มจัดกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วยกันติวแล้วก็การเรียนแบบนี้ก็จะมีเพื่อช่วยกระตุ้นให้การเรียนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีวินัยอ่านหนังสือทุกวัน
ค่ะมีอุปสรรคกับการเรียนอะไรบ้างไหม
ครับผม อุปสรรคในการเรียนที่จริงแล้วก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเราเรียนด้วยกันมีเป็นกลุ่มมีเพื่อนด้วยกันเพราะฉะนั้นทำให้การเรียนก็ราบรื่นนะครับแล้วก็มันทำให้เราเสริมช่วยกันในการเรียนทำให้มีกำลังใจในการเรียนได้ดีขึ้น
ค่ะประทับใจอะไรบ้างคะเรียนกับมสธ
ครับ ประทับใจในการเรียนมสธเหรอครับเพราะคิดว่ามหาลัยมสธเนี่ยนะครับเปิดโอกาสกว้างกับทุกคนไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรคุณจะมีอายุเท่าไหร่นะครับคุณจะเป็นชายผู้หญิงมสธเปิดโอกาสให้ทุกคนแล้วมหาลัยมสธเป็นมหาลัยที่มีคุณภาพผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเลือกตัดสินใจมสธก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับผม
ค่ะอยากให้ฝากถึงรุ่นน้องหรือว่าผู้ที่กำลังสนใจจะศึกษากับมสธ
ครับก็รุ่นน้องที่คนที่สนใจมาเรียนสก็ลองเปิดโอกาสเข้ามาดูนะครับลองศึกษาแล้วเปิดโอกาสเปิดใจเข้ามาเรียนมสธดูครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วความรู้ที่ได้รับเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับ
ก็สามารถที่จะต่อเนื่องได้โดยเฉพาะสาขานิติศาสตร์นะครับเพราะว่าเราเรียนกฎหมายไปเนี่ยไม่ใช่เรารู้กฎหมายไปเพื่อที่จะเอาเปรียบคนอื่นแต่เรารู้กฎหมายไปเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ